มอกคิดว่าเลิกเรียนแล้วอะเด็กสมัยเนี้ยสมัยมอกอะมอกไปไหน
เลิกเรียนแล้วนะหนูจะนั่งอยู่ในโรงเรียนนั่งคุยกับเพื่อนไปออกไปซื้อขนมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เข้าไปนั่งในโรงเรียนเพื่อไปกินกันแล้วก็เย็นๆเลยค่อยกลับบ้านแค่นั้นหนูไม่เคยไปออกไปห้างออกไปอะไรไม่เคยหนูได้เงินไปโรงเรียนวันละหกสิบบาทหนูกินข้าวก็สี่สิบค่ารถก็ไปกลับก็พอหมดแล้วหนูไปไหนไม่ได้
บ้านจนเหรอ
เออหนูมันจน
เรามีขนมมาด้วยเคยป่ะแบบห่อข้าวไปกินโรงเรียนอะสมัยนี้เขาไม่ห่อข้าวไปแล้วนะเขาพาถังๆมากินโรงเรียนแม่เราเตรียมไว้ให้เราเมื่อเช้าอะ
แม่เธอเป็นคนแกมตังซื้อขนมให้เธอกินแบบนี้ด้วยเราไม่มีหรอกนะแม่เราทำให้กินแต่ขนมโกขนมวัวลอย
อืมอร่อยกินกับแฟนต้าอร่อยมาก
อันนี้รสอะไร
อร่อย ก็ชีส
อร่อยอ่ะ
รสขายดีคือรสอะไร
ขายดีทุกรสเลย
เอาแบบว่า best seller อะ
รส original
ลองลงมา
original คือ number one
พี่ต้นหอมหรือใครวะ อร่อยจนต้องดูดนิ้วอะ
อืมเป็นต้นหอม
ถ้าคุณกินจนเสร็จแล้วหมดถังแล้วสิ่งที่คุณทำคือนี่ค่ะ
เรามาไอ้นี่กันปะ
อืม
ดูดนิ้วพี่ดูดนิ้วหนูหนูดูดนิ้วพี่
<laughs> ทำไมทุกคนจะยกมือไหว้กูตลอดเวลาเลยวะ
ก็แก่ขนาดนี้
เขารู้จักกันวะ
เพราะแก่กันมา
ก็โรงเรียนนี้คือโรงเรียนนาดาวปะ
ใช่ระดับบางกอก
แม่นี่ไผ่เพื่อนหนูที่โรงเรียนเป็นตุ๊ด
สวัสดีค่ะ
พี่ขนมปังด้วยนะ ฉันว่าพี่เขาออกจะน่ารักใสๆอะแก
รู้ป่ะเนาะกฎแรงดึงดูดอะพี่อะพวกเราเป็นรุ่นฮอร์โมนอะแบบรุ่นที่ดูฮอร์โมนอะแล้วลูกพี่อะน้องแฟรี่อะก็คือมาดูที่หลังรู้ป่ะตอนที่น้องแฟรี่ยังเด็กๆแล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นอยู่ในท้องสิบห้าปีที่แล้วหรือว่าน้องแฟรี่ยังเด็กอะเออคลอดออกมาแล้วแหละแล้วพี่ก็นอนดู
อืม ใช่ ฮอร์โมน
จริงๆนอนดูฮอร์โมนแล้วพี่ก็ดูว่าแบบอยากให้ลูกมาเรียนโรงเรียนนี้
อืม
แล้วตอนนี้ลูกอันนี้จริงๆแล้วตอนนี้ลูกก็ได้มาเรียนพี่ดีใจมากเลย
อันนี้หนูต้องลองด้วยไหมเนี่ย
<laughs> ดีใจมากเลยที่แฟรี่ไม่ได้มาเรียนโรงเรียนเนี้ย
อืม
แล้วแฟรี่ก็อยู่ศิลป์การแสดงด้วย
เอาจริงๆมาหนูอะอยากมาเรียนนะแต่หนูไม่มีเงินมาเรียนหรอก ตอนเด็กๆเลยตอนตอนหนูดูฮอร์โมนหนูก็ยังเรียนอยู่เลย
จริงๆไม่แพงนะค่าเทอมสี่หมื่นกว่า
ไว้แพงค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าแต่ละห้องหรือแต่ละชั้นหรือแต่ละสาขาแพงเหรอ
แพงสำหรับหนูหนูเรียนมหาลัยสองสองหมื่นห้าเรียนมปลายให้เรียนสี่หมื่นหนูไม่มีเงินเรียนหรอก
แต่พี่ก็เรียนฟรีมาตลอดเด็กวัดด้วย
แหม ทีนี้จะมาแอปเกอัปเกรดเด็กวัดเหมือนกันเหรอวะ
สงสัยตอนนี้รวย ไม่ถ้าเทียบกับคุณภาพของโรงเรียนอะพี่มองว่าแบบสี่หมื่นกว่าซื้อสังคมซื้อ
อ่า
connection แล้วก็คือครูดีหรืออะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนเขาดีมากก็เลยมองว่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีดังมากในขณะที่แค่สี่หมื่นกว่าในมุมของพี่ที่บอกว่าไม่แพงอะแต่ว่าครูหล่อนักเรียนหล่อนักเรียนสวยกันเต็มไปหมดเลยเนาะ
ปะ ฟ้ามืดแล้วเดี๋ยวแม่เราตีเดี๋ยวแม่เราว่าเอาว่าทำไมเรากลับ
ไป เธอขับรถอะไรมา
เราโหนรถสองแถวกลับบ้านเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปส่งเราเองเรามีคนขับรถมาคนขับรถรออยู่ฝั่งนู้นอะ
เธอ เธอรวยเหรอ
เรารวยมาก
แต่หน้าเธอไม่น่าเป็นคนรวยได้เลย
แต่ที่บอกนึงบอกมึงจนเนี่ยมึงดัดฟันนะ
เราดัดแฟชั่น
ร้องเพลงอ่ะแต่งเพลงมาเพลงหนึ่ง
โอ้โห ไปกูเป็นแรปมั้ง กูเป็นศิลปินมั้งให้อยู่เดี๋ยว
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปขึ้นรถ
เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะ
นี่ไงรถเรา
โอ้โหโอ้โหเพื่อนเฟิร์สรถเธอไฮโซมากเลย
เดี๋ยวเราไปส่งเองขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เช็ดเท้า เอานั่งดีๆนะ
เราไม่กล้านั่งเบาะเธอหรอกแต่เบาะเธอเปื้อนโอ้โหโอ้โห
เอาดี
อัตโนมัติด้วย ว้าว
กูไม่คิดว่ามึงจะเล่นมุกนี้